ขนมครองแครงจ้ะ ทำเองกินเอง ไม่สวย แต่ขอให้อร่อยก็เป็นใช้ได้ สวัสดีจ้า วันนี้สิพามาทอดครองแครงเลยจ้ะ เป็นครองแครงกรอบ นึกอยากกินดอกจ้ะ ก็เลยทำ โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว เป็นขนมอันนี้แหละจ้ะ ที่ว่าข้อยกินได้ เป็นพวกขนมฝรั่งเนี่ย บ่มักพวกโดนอกโดนัท มักทอดมักเค้ก ขนมครองแครงกรอบนี่เฮ็ดบ่อยจ้ะ เพราะว่าส่วนตัวน่ะมักกิน ตอนผสมแป้งกะบ่ได้ผสมให้เบิ่งดอกจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายดอก ก็มีกะทิ เกลือ ไข่ กับน้ำมันพืชนิดหน่อยจ้ะ พักไว้จักชั่วโมงหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยมากดพิมพ์ให้มันเป็นไข่ตัวครองแครงจ้ะ จะทำครองแครงกรอบ ก็มีแบบกลมๆ นำเด้อจ้ะ ข้อยก็เฮ็ดมันไปทั่วนั่นล่ะ เบิ่งแมงคองแคงข่อยเด้อ ทอดไปทอดมาเกือบไหม้จ้ะ โอ้ย อันนี้ก็สิเป็นแบบกลมๆ เฮ็ดมันไปเรื่อยเปื่อย ตามมักตามชอบเลยจ้ะ อยากกินแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น โอ้ย ฮ้อน ถ้ามักกินแบบนี้ก็กินได้อยู่จ้ะ เพราะว่าเฮานวดใส่เกลือ บัดนี้ก็สิไปเฮ็ดน้ำตาลเด้อจ้ะ น้ำตาลเคลือบ ส่วนประกอบสิใส่เคลือบเด้อจ้ะ เราจะทำหวานเค็ม ก็มีกระเทียม ใบหอม พริกไทยจ้ะ เป็นพริกไทยพอบุบๆ แล้วจ้ะ อย่าไปเอาพริกไทยป่นเด้อ พริกไทยที่เขาบดมันละเอียดไป เอาพริกไทยพอบุบๆ ขนาดนี้จ้ะ อยากให้มันมีรสหวานเค็ม เผ็ด ตอนนี้มาขั่วกระเทียมด้วยจ้ะ พอให้มันหอมเด้อ บ่ต้องให้มันเหลืองมาก หวาน เค็ม เผ็ด ประมาณนี้ก็พอจ้ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไป เพราะว่าเราจะทำน้ำเคลือบ น้ำตาลเคลือบจ้ะ เดี๋ยวสิผสมน้ำลงไปจักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะมันเป็นน้ำเชื่อม ข้างนอกเป็นน้ำแข็ง โอ้ย หนาว เป็นตาแล้ว โอเค เราก็จะเคี่ยวจนให้น้ำตาลมันเหนียวหนืดนั่นแหละจ้ะ น้ำตาลนี่ยังบ่ทันได้หรอกเด้อจ้ะ เราก็จะใส่เนี่ย พริกไทยลงไปก่อนเลย ให้มันหนืดกว่านี้ก่อนจ้ะ สักพัก สักพักใหญ่ๆ ได้ที่แล้วจ้ะ เราจะเอาใบหอมลง ปิดไฟเลยจ้ะ ส่วนตัวนี้เด้อ แผ่นกลมๆ เราใช้เคลือบเอาเด้อจ้ะ ปิดไฟแล้วเพื่อให้น้ำตาลมันไหม้ ส่วนน้ำตาลที่เหลือ แล้วเราก็จะเอามาทำต่อให้มันเป็นเกล็ดหิมะจ้ะ โอเค ประมาณนี้แหละ เราก็จะตักออกเลยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ส่วนน้ำตาลที่เหลือนี่เด้อจ้ะ โอ้ย กลิ่นไหม้ละ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ลงไปคั่วเลยจ้ะ ปิดไฟก่อนเด้อจ้ะ ผัดจนให้มันแห้งเลยเด้อจ้ะ จนน้ำตาลมันแห้ง แต่ต้องปิดไฟก่อนเด้อ ใบหอมที่เหลือใส่เข้าไปให้หมด คั่วจนมันแห้งแล้วเด้อจ้ะ มันจั่งสิเป็นเกล็ดให้ โอเคจ้า ขนมเราก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ แบบเคลือบแล้วก็แบบคั่วให้มันแห้งจ้ะ ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ อยากกินแบบไหนก็เฮ็ดมันไปแบบนั้นแหละจ้า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้ะ